สวัสดีค่ะ พี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำละครสั้น เอฟ ซี กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ ตามคอมเมนต์นี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่นุ่นทำละครสั้นเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
แต่งตัวอะไรเสร็จแล้ว ไปโรงเรียนดีกว่า แต่ว่านะ วันนี้รุ่นพี่จะอยู่ไหมนะ พูดแล้วก็คิดถึง แต่ว่าเราก็ยังไม่ใช่แฟนเขานี่ยังจะมาบอกว่าคิดถึงอยู่ เฮ้ย เป็นแฟนไม่ได้ได้แค่รุ่นน้องนั่นแหละพี่เขาอะรุ่นพี่อะทั้งหล่อ ทั้งรวย ผู้หญิงก็เยอะ ถาม พี่เขาอะ เห็นได้ข่าวว่ามีคู่จิ้นแล้วด้วย เฮ้ยเสียดายจัง แต่เขาเป็นแค่คู่จิ้น น่าจะไม่ใช่แฟนกันหรอกมั้ง วันนี้ฉันต้องบอกชอบพี่เขาให้ได้เลย
สวัสดี วันนี้เธอมาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะเนี่ย อ๋อใช่แล้วค่ะรุ่นพี่ พอดีว่าวันเนี้ย มีการแข่งขันเต้นนะคะวันนี้ก็เลยมาโรงเรียนแต่เช้าเลย โอ้งั้นเหรอ วันเนี้ยพี่ก็มาโรงเรียนแต่เช้าเหมือนกันนะ ปกติไม่ได้มาโรงเรียนแต่เช้าแบบนี้นะเนี่ย งั้นเหรอคะรุ่นพี่ ปกติก็เห็นรุ่นพี่มาโรงเรียนเนี่ย ก็สายเอาเลยนะคะ โดนครูทำโทษเป็นประจำเลยนะเนี่ย ใช่ครับ ไปเข้าห้องเรียนกันดีกว่า รุ่นพี่ก็เข้าห้องเรียนของรุ่นพี่สิคะ ห้องเรียนหนูอ่ะก็ใกล้จะถึงแล้ว บ๊ายบายนะคะ อืมบ๊ายบายบ๊ายบาย อ้าวหวัดดี
สวัสดีค่ะรุ่นพี่
มาโรงเรียน เช้าเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะพอดีหนูว่าจะเรียนเยอะเพราะว่าใกล้สอบแล้วนะคะ
เออดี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 เหมือนกัน พี่ไปเรียนก่อนนะ
ค่ะ รุ่นพี่คุยกับฉันด้วยแล้วเนี่ย
อะไรกันยะนางคนนี้นี่ เธอพูดอะไรอะ
ไม่มีอะไรหรอก เธออย่ายุ่งเถอะ
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้อะ เมื่อกี้ฉันได้ยินเธอดีใจไม่ใช่หรอที่รุ่นพี่คุยกับเธออะ
ฉันก็แค่ดีใจเฉยๆเพราะฉันไม่ค่อยคุยกับใครเท่าไหร่แถมไม่มีเพื่อนคบด้วย ฉันจะไปกล้าขัดขวางได้ไง เธอเป็นคู่จิ้นกับรุ่นพี่เขาไม่ใช่ไง
รู้ก็ดีแล้ว ก็ไม่ต้องมายุ่งกับรุ่นพี่เท่าไหร่นะ เพราะว่ารุ่นพี่เนี่ย กับฉันเนี่ย เราก็จิ้นกันอยู่อะนะจ๊ะ
จิ้นกันเพราะเรื่องอะไรอ่ะเธอเป็นลีดหรือเปล่าแล้วรุ่นพี่เป็นนักกีฬาเหรอ
เธออะจะได้ไม่เสียใจไง ถ้าโดนรุ่นพี่ปฏิเสธ
อ้าวฉันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก วันนี้ที่เขาจะมีกิจกรรมเต้นนี่นาเธอไปลงแข่งด้วยเหรอ
ใช่ ฉันลงแข่งเต้นทุกปีอยู่แล้วละจ้า
ฉันจะไปลง
เธออยากจะลงแข่งด้วยงั้นเหรอ <laughs> ฉันว่าเธอคงจะแพ้ฉันน่ะนะ
ฉันไม่ได้บอกฉันจะไปลงสักหน่อยฉันจะเป็นสภาไง มันเป็นหาอะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรฉันไปก่อนแล้วกันน่าจะสายแล้วล่ะรีบเข้าห้องเรียนแล้วเธอนั่นล่ะ
เธอคงจะไม่ผ่านการคัดเลือกสภาหรอก เพราะว่าคนที่เขาเป็นสภาเนี่ย ต้องมีเพื่อนมากมายถึงจะโหวตคะแนนให้เธอได้
เขานับกันที่ความฉลาด ทำไมอ่ะมีแต่เพื่อนว่าฉันอ่ะ รุ่นพี่คะ
อ้าว มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เธอมาคุยกับฉันเหรอ
อืม รุ่นพี่จะเป็นสภาเหรอคะ
ฉันยังไม่ได้เป็นเลย รอโหวตคะแนนอยู่อะไม่รู้ว่าคะแนนของฉันจะผ่านหรือเปล่า
เห็นคู่จิ้นรุ่นพี่บอกว่าต้องมีเพื่อนเยอะถึงจะเป็นได้ หนูก็ไม่กล้าลงเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะหนูอ่ะ ไม่ได้มีเพื่อนสักคนเลย
ดีแล้วล่ะที่ไม่ลงแข่งสภา
จริงด้วยนะคะรุ่นพี่เนาะ รุ่นพี่คะ ฉันมีอะไรจะบอกรุ่นพี่ค่ะ
อืม มีอะไรก็ว่ามาเลยบอกฉันได้เลยนะ
ฉันชอบรุ่นพี่มาตั้งนานแล้วค่ะ
เธอชอบฉันเหรอ แต่ว่า
ฉันรู้ค่ะว่ารุ่นพี่มีคู่จิ้นอยู่แล้ว ฉันก็แค่มาบอกแค่นี้แหละ ถ้าเกิดรุ่นพี่บอกว่าไม่เป็นไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะฉันก็รู้ว่าฉันอะไม่สวยเหมือนเขาหรอกค่ะ
ฉันมีแฟนแล้วอ่ะ
อ๋อ คนที่รุ่นพี่บอกว่าเป็นคู่จิ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ บอกแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอ
อืม
เธอโอเคจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
โอเคสิคะ ก็ฉันน่ะมันทั้งขี้เหร่ไม่เหมาะสมกับรุ่นพี่เขาหรอก ฉันก็แค่เด็กบ้านนอกที่อยากเข้าเมือง ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก
วันเนี้ยผมก็จะไปงานเลี้ยงรุ่นนะ คุณก็ไปกับผมแล้วกันนะ เห็นเพื่อนๆบอกว่า เขานัดเพื่อนที่เรียนด้วยกันอ่ะไปเยอะแยะเลยนะ เพื่อนรุ่นคุณก็มีแล้วก็มีรุ่นพี่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมด้วยนะ อ๋อได้เลยค่ะ งั้นเราขับรถอะไรไปดีล่ะคะ ผมคิดว่าเราขี่รถยนต์ไปดีกว่านะ เพราะว่า เดินทางมันน่าจะเหนื่อยอะ โอ้โห คุณเนี่ยคนเยอะมากเลยนะคะ ดูสิ มีเพื่อนรุ่นเดียวกันกับฉันด้วยอะเอ๊ะ เดี๋ยวฉันขอไปหาเพื่อนฝั่งนั้นก่อนนะคะ เราเคยเรียนด้วยกันนะคะ โอเคงั้นคุณคุยกับเพื่อนไปก่อนนะ ผมก็จะไปคุยกับเพื่อนฝั่งนั้นเหมือนกัน เอานี่พวกนายมางานนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เอ๊ะนี่ฉันช้าหรือเปล่าล่ะเนี่ย หรือเขา ใกล้วิอันนี้แล้วล่ะ สวัสดีจำฉันได้ไหมอ่ะ
อ้าว หวัดดี เธอเรียนห้องเดียวกันกับพวกเราเหรอเนี่ย
ก็ฉันเด็กเนื้อคนก่อนไงจำได้ไหมที่ฉันเนี่ยบอกว่าเป็นสภาไง
อ๋อ ที่เธออยากจะลงเต้นแข่งกับฉันน่ะเหรอ
ใช่
อ้าว วันนี้เธอมากับใครล่ะเนี่ย
มาคนเดียวอ่ะ ตอนแรกว่าจะเอาแมวมาด้วย แต่ทางโรงเรียนบอกว่าไม่ให้เอาแมวมา
จะบ้าเหรอ ใครเขาจะเอาแมวมา อืมวันนี้รุ่นพี่ก็มาด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่
แต่ว่าไปแล้วเนี่ย ฉันอยากถามเธอจริงๆจะตัดผมหน้ามาแบบนี้เข้ากับฉันไหมเนี่ย
ใช่ สวยมากเลยล่ะ
เธอก็สวยมากเลยนะ
เธอสวยมากฉันจำแทบจะไม่ได้เลยล่ะ
บ้าน่ะ เธอเป็นแฟนกับรุ่นพี่เป็นไงบ้าง เขาเลี้ยงเธอดีปะ
รุ่นพี่เหรอ เขาน่ารักมากเลยล่ะ
จริงเหรอ <laughs> ดีใจด้วยนะ แต่ว่าว่างๆอ่ะ เธออ่ะ ไปซื้อชุดกับฉันไหมอ่ะ เดี๋ยวฉันพาเธอซื้อเอง
ได้สิ
แล้วฉันขอตัวลาล่ะ รุ่นพี่สวัสดีค่ะ
อ้าวหวัดดี เธอเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับฉันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะจำฉันได้ไหมคะ เด็กเนิร์ดคนก่อนที่บอกชอบรุ่นพี่
ไอ้ที่บอกชอบฉันนะ
ก็เด็กเนิร์ดคนนั้นไงที่บอกว่าจะเป็นสภาแข่งกับรุ่นพี่ไง
เอ้างั้นเหรอ
จำหนูไม่ได้เหรอคะ
เออใช่จำแทบไม่ได้เลยล่ะเธอสวยขึ้นมากเลยนะ
ไม่หรอกพี่มาชมหนูแบบนี้เดี๋ยวแฟนพี่ก็งอนหรอก
<laughs> เธอไม่งอนหรอก ว่าแต่เธอมางานนี้กับใครเหรอ
ก็มาคนเดียวเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาแมวมาด้วยแต่ว่าเขาไม่เอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยค่ะ
<laughs> คงจะเอาแมวมาไม่ได้หรอกนะถ้างั้นฉันคงจะเอาเจ้าโบ้มาด้วยแล้วล่ะ
จริงเหรอคะรุ่นพี่ รุ่นพี่รู้ไหมคะในงานนี้ฉันแบบ ได้รับเลือกเป็นกรรมการค่ะ ของงานนี้ให้ทีละคนขึ้นมาเต้นนะคะ
อ๋องั้นเหรอดีเลย
ถือแฟนพี่ด้วยงั้นหนูขอขึ้นไปอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แขก ผู้มีเกียรติทุกท่าน ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันเต้นในงานจบพิธี ขอเชิญ ผู้หญิงแต่ละคนที่สมัครเต้น ขอให้เชิญมาเต้น แล้วให้ทุกคนส่งเสียงใครส่งเสียงดังที่สุดใครเต้นแล้วคนดูส่งเสียงดังที่สุดคนนั้นเป็นฝ่ายชนะค่ะ อ่าผู้หญิงผู้หญิงขึ้นมาเต้นทีละคนนี้หมายเลขที่หนึ่งลินหมายเลขที่สองคินหมายเลขที่สาม ลินลี่ ให้ทุกคนเลือกนะคะว่าจะเลือกหมายเลขที่ไหนไม่งั้นก็ตะโกนชื่อออกมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ หมายเลขหนึ่ง ใครเลือกยกมือขึ้นเลยค่ะ งานนี้สนุกไหมคะรุ่นพี่
เป็นงานที่สนุกมากๆเลยล่ะเธอจัดงานได้ดีมากเลยนะ
แน่นอนแล้วค่ะฉันคิดว่างานนี้เนี่ยก็สนุกเหมือนกันนะคะแต่ว่า ฉันน่าจะ ต้องตกแต่งอีกนิดนึงไหมว่าไหมคะรุ่นพี่ หรือไม่ต้องตกแต่งแล้วอะ
เธอจะตกแต่งอะไรอีกเหรอ
ก็จะแต่งตกแต่งโคมไฟแถวนี้ละค่ะ
อืมงั้นเหรอ ดีเหมือนกันนะ
ส่วนตอนที่รุ่นพี่บอก ไม่ชอบดิฉันนะคะฉันน่ะก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะแถมไม่ได้ร้องไห้ด้วย สบายมากๆเลยอะเพราะฉันก็บอกชอบรุ่นพี่หลายคนเหมือนกันแต่ตอนนั้นฉันเป็นเด็กเนิร์ดแหละเนาะใส่แว่นอยู่ทั้งวันเนาะ
เอ๊ะ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ตอนเนี้ยฉันก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะว่าเธออะมีคนจีบเยอะแยะเลย
ก็ ใช่แหละค่ะรุ่นพี่แต่จะเลือกคุยกับใครก่อนตอนเนี้ย
<laughs> ดีเหมือนกัน แต่ที่ฉันปฏิเสธเธอไปอ่ะ เธอคงจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนเนี้ยรุ่นพี่ดูฉันอะในทีวีได้เลยนะคะ เพราะตอนเนี้ยฉันเป็นนางแบบ
ใช่ใช่ ฉันก็เคยเห็นเธอผ่านหน้าจอทีวีอยู่เหมือนกันนะ
นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วนี่ค่ะรุ่นพี่งั้นฉันขอตัวลาแล้วกันนะคะ
ได้ ไว้พบกันใหม่นะ
บ๊ายบายค่ะรุ่นพี่
น่าเสียดายจัง เธอสวยมากเลย แต่ฉันปฏิเสธเธอไปตอนนั้น เราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันแล้วล่ะ
ทำไมนะ ฉันน่ะต้องเสียใจกับเรื่องแค่นี้ด้วยล่ะ ฉันก็รู้ดิว่ารุ่นพี่อะคบกับฉันไม่ได้หรอก น่าเสียดายจังเลยนะ ก็ใช่นะสิ โชคชะตาต้องพาเราไป แต่โชคชะตาไม่พาฉันไปหารุ่นพี่เลย ก็เป็นเพราะโชคชะตานี่แหละ เราไม่คู่ควรกันหรอก เพราะว่ารุ่นพี่มีแฟนอยู่แล้ว
อืม อืม
น่าเสียดายจังเลยนะที่รุ่นพี่กับฉันไม่ได้คบกัน เพราะว่ารุ่นพี่มีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มันก็ไม่ได้ขัดกับชีวิตฉันหรอก เพราะตอนเนี้ยฉันมีทั้งผู้ชายแล้วก็เงินทอง แล้วก็ชื่อเสียงดาราดัง ไม่จำเป็นเลยสักนิด แต่ว่าต่อไปดาราดังแค่ไหนก็ไม่มีรถขับอ่ะรถอยู่ไหนเดินกลับบ้านเอาอันนี้ทีนี้เออ